สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับปลัดทำบอนแอดวังบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ไม่ได้มาซื้อขายเนาะเดี๋ยวรอหลังช่วงตรุษจีนนะคะเดี๋ยวจะลงคลิปให้ทุกท่านได้ชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะชมไม้ตั้งแม่สวยๆตู้นี้กันไปก่อนนะคะชมกันไปเพลินๆสวยๆก่อนนะอันนี้เป็นตู้ตั้งแม่ของปลัดเองนะคะจะเป็น ฝักเดียวกับเทพกาลเวลาค่ะน้องฝักเดียวกับเทพกาลเวลานะคะแต่หน้าตาคือเหมือนกันเลยนะมีลูกค้าที่เอฟฝักเดียวกับเทพกาลเวลาไปนะคะแล้วไม่รู้ว่าโตมาน้องเป็นยังไงนะคะหน้าตาประมาณนี้ค่ะลูกค้าถามว่าเหมือนพวกเจ้าปอแก้วไหมนะคะสีสันจะไม่เหมือนกันนะคะสีสันจะไม่เหมือนกันแต่เป็นพวก ทรงใบแล้วก็ปลาคาร์ฟเหมือนกันลายปลาคาร์ฟเหมือนกันนั่นเองนะคะอันนี้จะเป็นใบกลมๆแล้ว ออมสีแดงสีขาวนะคะ ป้ายแดงป้ายขาวสวยงาม นี่นะคะ อันนี้ตั้งไว้นะคะตั้งไว้ตั้งแม่ไว้10กว่ากระถางนะคะ16กระถาง จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้ค่ะจริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้ ฝักเดียวกับเทพกาลเวลาค่ะช่วงนี้ทำบอนจนปวดหลังเลยทุกคน <laughs> ทำบอนจนปวดหลังเลยนะคะ แดดจัดมากนะที่อัดคลิปนี้เป็นเวลา เวลาเดี๋ยวนะ น่าจะ บ่ายสองได้ยังไม่แน่ใจนะคะ อุ้ยใบกลมมากที่เหลือนะคะก็จะเป็น Sunset Sky ค่ะต่อให้นะคะ Sunset Sky ตอนนี้ราคาจะแบบลงแล้วก็ตามนะคะแม่ค้าก็ยังแบบว่า อันนี้โดนแดดใบไหม้ไปนะ ก็จะเก็บตั้งแม่นะคะต่อไปจะให้ทำจำนวนแล้วแบบเหลือกระถางละ50 100อะไรอย่างนี้ก็ไม่หวั่นนะคะเพราะว่าเขาเป็นไม้สวย ยังไงก็ขอมีตั้งแม่มีเก็บไว้สักตู้หนึ่งนะอันนี้ตอนนี้มีอย่างละครึ่งตู้แล้วนะคะ โอ้ยังกับแบบ แสงพระอาทิตย์แสงแบบเปลวเพลิงอะไรอย่างเงี้ยนะ สวยทุกคน เป็นไม้ที่สวย เป็นไม้ที่เลือกมาแล้วอันนี้ต้นจอม จอมค่ะจอมเห็นไหม นี่จอมซันเซ็ตนะคะ ใบเดียวก็เฟียวได้เป็นไงนี่สวย จอมผ่าไปหนหนึ่งนะคะ นี่เดี๋ยวก็สวยค่ะ <laughs> อันนั้นมี2ใบเพิ่งฟื้น <laughs> โดนเอามาทรมานค่ะทุกคน น้องโดนเอามาทรมาน เนี่ยค่ะจะเลี้ยงไม้สวยให้ฟอร์มเตี้ยก็ ต้องได้แดดนะคะช่วงนี้บางพื้นที่แดดไม่มีนะคะ แดดไม่มีก็น่าเห็นใจ แต่ที่นี่แดดดีมากนะ <laughs> นี่ค่ะ ประมาณนี้ เจอกันหลังตรุษจีนนะคะ อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ อาจจะเป็นสัก วันไหนดีล่ะ ช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะ วันเที่ยวใช่ไหมคะ วันเที่ยว หลังวันเที่ยวไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน อันนี้จะออกดอกไหมยัง อ๋อ เป็นใบใหม่นะคะ ชมเพลินๆ สวยงาม ใบกลมทำยากมากนะทุกคน ใบกลมทำยากมาก ส่วนใหญ่มันจะมีใบแบบปนๆกันนะคะ โอ้ยเนี่ยสวยไหม ลูกค้าที่ได้เทพกาลเวลาไปที่คู่กับรัศมีจันทร์ ลูกค้าภูมิใจได้เลยนะว่าน้องสวยมากนะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูต้นที่ผสมดอกอยู่นอกตู้ค่ะ เดี๋ยวไหมคะ ต้องรีบมาปิดตู้แล้วสำหรับตรงนี้นะ สยามนฤมิตนอกตู้ นะคะ บังแสง ว้าวมากเลย นี่ จะรอผ่าค่ะ แต่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งผ่าตอนนี้ก็เลย เลี้ยงนอกตู้ไปเนาะไปเลย เพราะว่าน้องแข็งแรงค่ะ น้องแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้อยู่นะ อันนี้ดวงเศรษฐีค่ะ หน่อเต็มเลย ยังไม่มีเวลาแยกเลยค่ะ นี่ดวงเศรษฐี เนี่ยค่ะ ชอบแนวนี้ นี่ค่ะ อันนี้น้องออกดอก พอผสมดอกแล้วเอาไปไว้ในตู้เขาก็จะแบบออกมาคู่กันเลยดูทุกคน อันนี้น่าจะติดนะ ดอกนี้ พอไปเอาใส่ในตู้มันจะแบบไม่ มันจะผสมไม่ติดอะค่ะ ผสมแล้วไปใส่ในตู้มันจะเน่า เหงื่อมันเยอะค่ะ น้ำมันเยอะในตู้นะ ก็เลย เอามาไว้นอกตู้ จะติดดีกว่าค่ะ เท่าที่เคยผสมมานะคะ นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวรอดอกใหม่มาอีกดอกหนึ่ง ออกมาคู่กันเลย สำหรับวันนี้แวะมาทักทายเล็กๆน้อยๆเท่านี้นะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่รอติดตามรับชม เดี๋ยวเราเจอกันช่วง หลังวันเที่ยวเนาะช่วงหลังตรุษจีนนะคะ ขอขอบคุณทุกออเดอร์เลยนะคะ แล้วก็ทุกการถามไถ่นะคะแม่ค้าก็จะมีช่องทางติดต่อกลับในใต้คลิปนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ